สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับวันเพ็ญช่อง U-MOON กันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำก๋วยเตี๋ยวกึ่งสำเร็จรูป ยี่ห้อเลอรสค่ะ ซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่กินมาหลายยี่ห้อแล้ว แต่ว่ายี่ห้อนี้อร่อยถูกใจวันเพ็ญที่สุดค่ะ เพราะเนื่องจากว่าทำง่ายสะดวกและรวดเร็ว รสชาติก็ยังเหมือนกินอยู่ร้านด้วยค่ะ เรามาดูวัตถุดิบที่จะทำกันก่อนเลยค่ะ อันแรกก็จะเป็นนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือสำเร็จรูปเป็นแบบเส้นเล็กนะคะ แล้วก็จะมีลูกชิ้นกับหมูชิ้นค่ะ ผักคะน้าหั่นค่ะ ต้นหอมซอยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะในซองนะคะก็จะประกอบไปด้วยเส้นเล็ก แล้วก็เครื่องปรุงรสสองห่อค่ะ แล้วก็จะมีกระเทียมเจียว ผงกะทิค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เปิดหม้อให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไป สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ รอจนน้ำใกล้เดือดนะคะ ก็ใส่ซอสเครื่องเทศลงไปค่ะ ตามด้วยผงกะทินะคะ ฉีกเทใส่ลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันดีค่ะ ปิดฝารอให้น้ำเดือดค่ะ พอน้ำเดือดก็ใส่ลูกชิ้นกับหมูชิ้นลงไปค่ะ พอเดือดแล้วก็ใส่ผักคะน้าลงไปค่ะ ตามด้วยเส้นเล็กนะคะ ปิดฝาหม้อนะคะ แล้วก็ต้มต่อไปอีกค่ะ สุกแล้วนะคะ เทใส่ถ้วยได้เลยค่ะ จากนั้นก็ใส่พริกน้ำปรุงลงไปนะคะ ตามด้วยกระเทียมเจียวค่ะ และก็ต้นหอมซอยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ วันเพ็ญก็หวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้กันนะคะ และถ้าเกิดว่าชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ